สวัสดีค่ะ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สรุปข่าวประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ หกถึงสิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สัปดาห์นี้มีข่าวอะไรที่น่าสนใจบ้าง เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ วันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที นางสาวสุกัลยาแก้วสมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัด ร่วมพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ ณ พระวิหารหลวงพ่อโตวัดป่าเลไลวรวิหารอำเภอเมืองสุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีนายณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธาน วันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา นางสาวสุกัลยาแก้วสมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัด ร่วมพิธีเวียนเทียนสมโภชน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ ณ พระวิหารหลวงพ่อโตวัดป่าเลไลวรวิหารอำเภอเมืองสุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีนายณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธาน เวลา สิบสี่นาฬิกา นางสาวสุกัลยาแก้วสมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัด ร่วมประชุมคณะอนุกรรมการประกันสังคมจังหวัดสุพรรณบุรีครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมหลวงทรงพลศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีนางอภิญญาเอี่ยมอัมพารองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธาน วันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา หกนาฬิกา นางสาวสุกัลยาแก้วสมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัด ร่วมสังเกตการณ์การฝึกซ้อมอพยพหนีไฟของบริษัท ซี พี Extra จำกัดมหาชนสาขาสุพรรณบุรี เพื่อให้เป็นไปตามกฎกระทรวงกำหนดมาตรฐานในการบริหารจัดการและดำเนินการด้านความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานเกี่ยวกับการป้องกันและระงับอัคคีภัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยบริษัท Leader Fire Safety จำกัด ซึ่งเป็นหน่วยฝึกที่ได้รับอนุญาตจากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เวลา เก้านาฬิกา นางสาวสุกัลยาแก้วสมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพร้อมเจ้าหน้าที่ ร่วมเป็นเกียรติงานเสวนาและแถลงข่าว งานงดเหล้าเข้าพรรษาภาคตะวันตกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงแรมวาสิทธีซิตี้โฮเทล อำเภอเมืองสุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี เวลา เก้านาฬิกา นางรุ้งทองสมบัติเจริญนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ ร่วมโครงการยกระดับคุณภาพชีวิตแรงงานนอกระบบโดยเครือข่ายชุมชนผ่านการขึ้นทะเบียนแรงงานนอกระบบแรงงานอิสระ กิจกรรมการฝึกอบรมครูขอเครือข่ายแรงงานอิสระระดับหมู่บ้าน ชุมชนในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรี ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอสองพี่น้องอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีนายไพฑูรย์วงศ์วีรกุลนายอำเภอสองพี่น้องเป็นประธาน วันที่ เก้าถึงสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวสุรัตน์จันทรนักจัดการงานทั่วไปปฏิบัติการพร้อมเจ้าหน้าที่ร่วมโครงการฝึกอบรมด้านการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐสำหรับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานของหน่วยงานของรัฐในส่วนภูมิภาคผ่านระบบออนไลน์ Zoom Meeting ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี วันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรีและสำนักงานขนส่งจังหวัดสุพรรณบุรีร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการจัดสรรเงินกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนสำหรับดำเนินโครงการด้านความปลอดภัยทางถนนในระดับจังหวัดสุพรรณบุรี ณ ห้องประชุม Conference ชั้นสองสำนักงานขนส่งจังหวัดสุพรรณบุรี เวลา สิบนาฬิกานายชัยทัศน์เพ็ญธัญการนักวิชาการแรงงานปฏิบัติการพร้อมเจ้าหน้าที่ร่วมกับจัดหางานจังหวัดและแรงงานจังหวัดดำเนินการตรวจบูรณาการตามแผนปฏิบัติการตรวจลูกจ้างทำงานบ้านอันมิได้มีการประกอบธุรกิจรวมอยู่ด้วยและการตรวจกลุ่มเสี่ยงแรงงานภาคเกษตรเพื่อป้องกันการใช้แรงงานบังคับหรือการค้ามนุษย์ด้านแรงงานจำนวน ห้า แห่งลูกจ้างจำนวน สิบแปด คนในพื้นที่อำเภอศรีประจันวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา นางสาวสุกัลยาแก้วสมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดร่วมกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของกระทรวงแรงงาน ณ วัดเทพสอนธรรมารามอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานี โดยมีนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นประธาน เวลา เก้านาฬิกานางรุ้งทองสมบัติเจริญนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษร่วมโครงการยกระดับคุณภาพชีวิตแรงงานนอกระบบโดยเครือข่ายชุมชนผ่านการขึ้นทะเบียนแรงงานนอกระบบแรงงานอิสระกิจกรรมการฝึกอบรมครูขอเครือข่ายแรงงานอิสระระดับหมู่บ้านชุมชนในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรี ณ เทศบาลตำบลบ้านกลางอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีโดยมีนายชาตรีพันธ์เผือกปลัดอาวุโสเป็นประธาน เวลา สิบสี่นาฬิกานางสาวสุกัลยาแก้วสมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพร้อมพนักงานตรวจความปลอดภัยลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงเกิดเหตุระเบิดในสถานประกอบกิจการประเภทบรรจุก๊าซปิโตรเลียมในพื้นที่อำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีข้อเท็จจริงเบื้องต้นเกิดจากข้อต่อระหว่างรถบรรทุกส่งแก๊สกับถังบรรจุแก๊สเสียดสีจนเกิดประกายไฟลุกไหม้สามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ในเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบนาทีพนักงานตรวจความปลอดภัยได้ชี้แจงแนะนำเกี่ยวกับข้อกฎหมายตามพระราชบัญญัติความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน พุทธศักราช สอง พันห้าร้อยห้าสิบสี่ เพื่อให้ปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎหมาย วันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา นางรุ้งทองสมบัติเจริญนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ ร่วมโครงการยกระดับคุณภาพชีวิตแรงงานนอกระบบโดยเครือข่ายชุมชนผ่านการขึ้นทะเบียนแรงงานนอกระบบแรงงานอิสระ กิจกรรมการฝึกอบรมครูขอ เครือข่ายแรงงานอิสระระดับหมู่บ้านชุมชนในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรี ณ อำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีว่าที่ร้อยตรีภูมิศักดิ์ขำปู่นายอำเภอดอนเจดีย์เป็นประธาน เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนางสาวสุกัลยาแก้วสมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัด ร่วมเป็นเกียรติพิธีเปิดการสัมมนาเชิงปฏิบัติการ กิจกรรมสร้างเครือข่ายการแนะแนวอาชีพ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมเสาธงทองดาราปุระ วังยางรีสอร์ท อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีนางอภิญญาเอี่ยมอำภารองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธาน ก่อนจากกันไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดข่าวสารความเคลื่อนไหวของพวกเราด้วยนะคะ กสรคุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน